บทเรียนที่ผมได้รับจากการทำพอดแคสต์ครบ หนึ่งร้อย ตอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast คุณอยู่กับผม ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza นะครับ วันนี้เองเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการที่ผมทำพอดแคสต์มาแล้วทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อย ตอนอย่างต่อเนื่องมีการปล่อยตอนใหม่ออกมาเรื่อยๆครับ ทุกๆวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ปีนี้จนถึงปัจจุบัน เรียกว่าตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เนี่ยผ่านมาแล้วทั้งหมด สี่ เดือนครึ่ง ผมทำมาแล้ว หนึ่งร้อย ตอนครับ ลองนึกภาพว่าคือถ้าให้ผมต้องนึกเนี่ยว่ามีคนมาบอกว่าให้ผมทำพอดแคสต์ หนึ่งร้อย ตอนนะครับ ผมคิดว่าผมคงโอ้โหมันคงเป็นโจทย์ใหญ่กับชีวิตผมมากเลยเนาะแต่พอลองนึกไปครับณวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยผ่านมาแล้วทั้งหมด สี่ เดือนครึ่ง ตั้งแต่แบบโควิดมันยังไม่ระบาดเท่านี้นะ จนตอนนี้ผมทำงานจากที่บ้าน แล้วก็อัดไปด้วยเนี่ย มันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของผมไปแล้วเนี่ย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผมไปแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าพอผมลองหยุดคิดแล้วก็รีเฟล็กนะครับ คิดย้อนกลับไปเนี่ย ช่วงที่ผ่านมา สี่ เดือนครึ่งเนี่ย ผมทำไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อย ตอนเลยทีเดียวนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาลองเล่าให้ฟังนะว่า recap กันอีกทีหนึ่งนะว่าแล้วทำไมผมถึงทำสิ่งนี้ ทำไมผมถึงอัดพอดแคสต์ในทุกๆวันนะครับ อันที่หนึ่งเลย ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือด้วยตัวผมเองครับ ผมต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาด้านอะไรครับ ผมต้องการที่จะพัฒนาทักษะในการสื่อสารกับผู้คนครับ ผมเองผมรู้สึกว่าทักษะในการสื่อสารเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยกับตัวผมเองนะครับ ในด้านการทำงาน ในด้านการใช้ชีวิต และผมเองก็อยากจะมีบางเรื่องครับที่จะช่วยผลักดันให้ผมเนี่ยสามารถที่จะฝึกในด้านของการสื่อสารให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ผมรู้สึกว่าทักษะการสื่อสารเนี่ยผมสามารถที่จะดีขึ้นได้เรื่อยๆ จากการที่ผมต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกนะครับ อันที่สองเลยนะครับ เป็นด้านการพัฒนาตัวเองเช่นกัน มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าในยุคนี้เนี่ยนะครับถ้าเราแค่หยุดนิ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เราถอยหลังไปเรื่อยๆแหละ โลกทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ เราเองเนี่ยก็จะตามไม่เท่าทันกับสถานการณ์ของการตลาดและธุรกิจครับโดยเฉพาะการที่ผมเองเนี่ยเป็น ซี อี โอ เป็นผู้นำของธุรกิจนะครับผมเองต้องเรียกว่าเท่าทันตามกระแสแล้วก็เห็นทิศทางในอนาคตพร้อมที่จะสื่อสารและนำพาองค์กรไปข้างหน้าได้เห็นอนาคตได้การที่จะเห็นถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันอยู่ที่เราเองเนี่ยต้องเรียนรู้พัฒนาทักษะเก็บความรู้ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆและการที่ผมอยากจะเป็นจุดนั้นได้เนี่ยการที่ผมทำพอดแคสต์ตอนใหม่ๆในทุกๆวันเนี่ยมันเป็นส่วนช่วยอย่างดีมากๆเลยครับที่ทำให้ผมนะครับเรียนรู้เรื่องใหม่ๆแล้วก็มาแบ่งปันให้กับทุกท่านที่ฟังผมอยู่หรือที่ดูผมอยู่เนี่ยในทุกๆวันครับ อันนี้เป็นข้อที่สองนะครับ เป็นเหตุผล และข้อที่สามเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เรียกได้ว่ามากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ผมรับรู้เลยนะว่าเหตุผลเรียกว่าเบื้องลึกๆของผมเองนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องบางเรื่องให้กับผู้คน ผมเองเนี่ยหลายครั้งนะครับที่มีคนเชิญผมไปสอน เอ่อ ตามมหาวิทยาลัย ตามบริษัทต่างๆ ทุกครั้งเนี่ย เอ่อ ผมเองจะรู้สึก ดีมากๆเลย ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยสามารถที่จะ แบ่งปันความรู้ให้กับผู้คน และผู้คนเนี่ยสามารถที่จะรับความรู้ไปเพื่อที่จะไปสร้างธุรกิจของเขาให้เติบโตได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นการเติมเต็มสิ่งที่เป็นลึกๆภายในตัวผมเอง อันนั้นเป็นเหตุผลข้อที่สามที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งการที่ผมทำพอดแคสต์ในทุกๆวันแบบนี้เนี่ย มันช่วยทำให้ผมสามารถที่จะเติมเต็มได้ในทุกๆวันที่ผมเริ่มลงมือทำอัดพอดแคสต์ในทุกๆครั้ง อันนี้คือสามเหตุผลหลักๆเลยนะครับ โอเค แล้วมาดูกันดีกว่าว่า ตอนที่ผมทำพอดแคสต์ไปแล้วหนึ่งร้อยตอนเนี่ยครับ ผมได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยเนาะนะครับ ลองทบทวนกันหน่อยว่าที่ผมคิดว่าการทำพอดแคสต์เนี่ยมันต้องตอบโจทย์สามข้อของผมนะครับ ผมให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองก่อน ซึ่งมันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวผมเอง ผมให้คะแนนเต็มร้อยเลยครับ เต็มร้อยคืออะไรครับ เต็มร้อยคือผมรู้สึกและรับรู้ได้เลยว่าผมเองเนี่ย จาก สี่เดือนครึ่งที่แล้วจนถึงจุดวันจุดนี้เนี่ยนะครับ ผมเองสามารถที่จะพัฒนาทักษะในการสื่อสารได้ดีมากขึ้น ไม่มากก็น้อยครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เรื่องของการเรียนรู้ มันทำให้ผมเนี่ย เรียกว่าผลักดันให้ผมเรียนรู้หาเรื่องใหม่ๆที่จะมาเรียนรู้ได้เสมอๆ เพื่อที่จะมาแบ่งปันกับทุกท่านที่ฟังและดูผมอยู่นะครับ ในข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยผมให้คะแนนผมเต็มร้อยเลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยโอเค work มากๆ มันทำให้ผมเนี่ยอยากที่จะอัดพอดแคสต์แบบนี้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ข้อที่สามบ้าง ข้อที่สามเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้ผมยังให้คะแนนแค่ประมาณสักห้าสิบเต็มร้อย เหตุผลเพราะว่าผมยังรู้สึกว่า Impact ของพอดแคสต์ที่ผมทำออกไปเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าผมยังได้ feedback มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถึงแม้จะมีหลายคนนะครับที่ทักมาบอกว่าคอนเทนต์ของผมที่ทำ ดีมาก ครบถ้วนมาก ขอบคุณที่แบ่งปัน เล่าเรื่องได้น่าสนุกมาก ได้รับ feedback มาประมาณหนึ่งครับ แต่ก็ต้องบอกว่าผมเองก็คาดหวังอยากจะให้คอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยมันออกไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ นับจากนี้ต่อไป ก็ข้อที่สามผมเลยให้คะแนนประมาณสักครึ่งเดียว ห้าสิบเต็มร้อยนะครับ มากไปกว่านั้นครับ ผมได้เรียนรู้อะไรอีกบ้างจากการทำพอดแคสต์ตัวนี้ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ต้องบอกว่า ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผม ก้าวข้ามความกลัว นะครับ ความกลัวเนี่ย เอ่อ ผมเองมีเสียงในหัว เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับ ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะทำพอดแคสต์ ตั้งแต่ตอนที่ผม จะเริ่มทำหรือว่า มันมีเสียงอยู่ในหัวผมเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเราจะมีเวลาทำหรอ ในเมื่อเราเองเนี่ยก็เป็นผู้บริหาร เราเป็นเจ้าของธุรกิจ มีงานเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็ยุ่งมากพออยู่แล้วครับ การที่เราจะลุกขึ้นมาทำพอดแคสต์ตอนใหม่ๆได้ในทุกๆวันเนี่ย เราจะมีเวลาพอหรือเปล่า หรือเราเองเนี่ยจะสามารถทำได้ดีหรือเปล่า จะมีคนฟังเราไหม การที่เราทำออกมาเสร็จปุ๊บละ จะมีคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากดังหรือเปล่า เสียงเหล่านั้นเนี่ยเป็นเสียงที่มันถามว่ามีไหม มันมีอยู่ในหัวผมเหมือนกันนะ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ถามกลับไปที่วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ที่ผมทำพอดแคสต์แบบนี้เนี่ยมันเพราะอะไร ด้วยวัตถุประสงค์ตัวนั้นเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่า just do it แค่ทดลองทำมัน ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าในช่วง สี่ เดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก้าวข้ามจุดจุดนั้นมาแล้ว อยู่ในจุดที่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปแล้ว ที่ผมอยู่ในการใช้วิถีชีวิตแบบนี้แหละ ว่าเฮ้ยผมหาความรู้ใหม่ๆมาแบ่งปันเรื่อยๆ ให้กับทุกท่านในทุกๆวันนะครับ ข้อที่หนึ่งผมรู้สึกว่าผมก้าวข้ามมันไปจากกลัวนะครับ จากกลัวไปเสร็จปุ๊บมันเป็น learning zone นะครับ มันเหมือนกับตอนที่ผมเคยแบ่งปันเนาะนะครับ จาก comfort zone ที่ผมอยู่ใน comfort zone เนี่ย การที่เราจะก้าวข้ามมันไปสู่ growth zone ได้ได้เนี่ย มันต้องก้าวจากทีละขั้น จาก comfort zone ไปเป็น fear zone คือกลัวนะครับ ถ้าเรากลัวแต่เราก็ลงมือทำเนี่ย มันจะทำให้เราไปอยู่ที่เป็น learning zone คือโซนของการเรียนรู้ และถ้าเรียนเรียนเราเรียนรู้ เราทำไปเรื่อยๆเนี่ย ผมเชื่อว่าสุดท้ายละ มันจะทำให้ผมเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เรียกว่า growth zone นะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งเรื่องก้าวข้ามความกลัวของผมเอง ข้อที่สอง ลิงก์กับข้อตะกี้ครับ การที่ผมก้าวข้ามความกลัวไปเนี่ย มันทำให้ผมเนี่ยก้าวไปจากจุดที่ผมกลัวไปสู่จุดที่ผมต้องเรียนรู้ มันทำให้ผมในทุกๆวันเนี่ยนะครับ สี่เดือนครึ่งที่ผ่านมา มันทำให้ผมอยู่ในโหมดที่จะเรียนรู้ในทุกๆวัน บางคนอาจจะรู้สึกเครียดนะครับ บางคนอาจจะเป็นโอ้โห มันจะเป็นไปได้ไง เราต้องมาเรียนรู้เรื่องใหม่ๆในทุกๆวัน แต่สิ่งหนึ่งเลยเนาะ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ผมเองเนี่ยได้ลองไปทำสิ่งที่เรียกว่า Clifton Strength Finder นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเป็น framework ตัวหนึ่งนะครับ ในการทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะรู้จักจุดแข็งของตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และรู้ไหมครับว่าจุดแข็งของผมเองที่เป็นข้อที่แบบเด่นชัดที่สุดเลยข้อที่หนึ่งซึ่งทำให้ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยประหลาดใจนะนะครับ มันคือเรื่องของ learning การเรียนรู้ นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการที่ผมได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆในทุกๆวันเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าผมเองไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สาม ผมได้เรียนรู้อย่างนี้ครับว่า การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีอันมหาศาล อย่างที่เราตอนแรกเราไม่มีทางที่จะจินตนาการได้เลยว่าเราจะสามารถทำมันได้ อย่างเช่นการที่ผมทำพอดแคสต์ครบ หนึ่งร้อย ตอนเนี่ย ถ้าอยู่ๆจะมาบอกว่าให้ผมทำพอดแคสต์ตอนใหม่ หนึ่งร้อย ตอน นะครับ ณ วันนี้เนี่ยผมคงคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอ แต่กลับกลายเป็นว่าถ้าเราตั้งเป้าเล็กๆ เล็กๆ แล้วค่อยๆทำมันวันละ ค่อยๆ เรียกว่าค่อยๆที่จะบรรลุ เป้าหมายในแต่ละวัน ซอยเป้าหมายใหญ่ๆในวันนั้นเนี่ยออกมาเป็นเป้าหมายย่อยๆ แล้วเราค่อยๆทำมันในแต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละวัน แล้วเราทำมันอย่างมีวินัย อย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน โดยที่ไม่ลดละความพยายามทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ บรรลุเป้าหมายย่อยๆ เล็กๆในแต่ละวันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แบบนั้นเองเนี่ย สุดท้ายละเมื่อเรามองย้อนกลับไปอีกทีนึงเนี่ย เราจะประหลาดใจเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าที่เราจินตนาการได้สักเพียงไหน อันนี้เป็นข้อคิดที่สำคัญที่ทำให้ผม เรียกว่า คอยเตือนใจผมเลยนะ ว่าแม้ว่าเป้าหมายจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ถ้าเราซอยมันย่อยๆ แล้วเราค่อยๆทำมันอย่างมีวินัย มันจะเป็นไปได้ ครับ ข้อต่อมาครับก็คือเรื่องของความท้าทายในเรื่องของการบริหารเวลา ตอนแรกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ผมก็กลัวเหมือนกันนะ ว่าผมจะบริหารเวลาได้ดีหรือเปล่า อันนี้เองเนี่ยผมอยากจะขอบคุณ ภรรยาของผม หนิง แล้วก็ลูกๆทั้งสองคนนะครับ นาน่ากับนาวิน การที่ผมมาแบ่งปันเวลาตรงนี้เนี่ยมาทำพอดแคสต์แบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็ต้องมีการบริหารเวลา แล้วก็ภรรยากับลูกๆผมเองเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับผม เข้าใจผมว่าผมอยากจะทำอะไร แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมชอบ ผมอยากจะขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ หนิง นาน่ากับนาวินนะครับ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย ผมเรียกมันว่า let go นะครับ let go ก็คือ ภาษาไทยมันคืออะไรอ่ะ มันคือ คือ เวลาเราทำอะไรบางอย่างไปแล้วเนี่ย คือเราก็ต้องแบบ หันหลังอะว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วอะแล้วก็ปล่อยให้ผลลัพธ์มันเป็นแบบตามที่มันเป็นไปอะว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้ว มันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงว่า ตัวผมเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็น perfectionist เป็นคนที่ละเอียด เป็นคนที่ศึกษาข้อมูลเยอะ เวลาจะทำงานบางอย่างให้มันได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ย ผมจะทำมันให้ได้อย่างดีที่สุด พยายามที่จะเก็บรายละเอียดในทุกๆเม็ด ถ้าผมนะครับมันมีการตั้งเป้านะ ว่าจะทำพอดแคสต์ตอนใหม่ในทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์สัปดาห์หนึ่งห้าตอนเนี่ย ถ้าผมไม่ได้ตั้งเป้าแบบนั้นเนี่ย ผมเชื่อเลยนะ ผมไม่สามารถที่จะมีพอดแคสต์ตอนใหม่ๆครบหนึ่งร้อยตอนอย่างทุกวันนี้ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ตั้งเป้าแบบนั้นเนี่ย ผมเองจะไปมุ่งมั่นพยายามทำให้พอดแคสต์ตอนหนึ่งมัน perfect ที่สุด ซึ่งการที่มันจะ perfect ที่สุดได้เนี่ย สุดท้ายผมเรียนรู้นะ มันขึ้นอยู่กับการลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆ แล้วมันก็จะดีขึ้นพัฒนาขึ้นเองเรื่อยๆ ถ้ามองย้อนกลับไปในวันแรกนะครับ การที่ผมทำพอดแคสต์เนี่ย ผมคิดว่าผมยังทำมันได้แบบ คือมองย้อนกลับไปมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่สุดท้ายละมันค่อยๆพัฒนาทีละนิดทีละนิดทีละนิดมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ ที่ทำให้ผมสามารถที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านได้แบบทุกวันนี้ ยกตัวอย่างเช่นจากเดิมทีตอนผมทำตอนแรกนะ ผมไม่ได้อัดวิดีโอแบบนี้ที่ผมมองเห็นกันแบบนี้นะครับ เดิมทีผมอัดแต่เสียง ตอนนี้เองผมก็พัฒนาเริ่มต้นที่จะลองมาอัดแบบเห็นหน้าเจอตัวกัน มองหน้ากันแบบนี้ อัดลง YouTube บ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแบบ let go แล้วก็ just do it ลงมือทำ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ก็คิดว่าเราทำดีที่สุดละ และให้ผลลัพธ์มันเป็นตัวบอกผมเองนะ ว่าสุดท้ายแล้วผมพอใจกับมันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือข้อที่ห้า เป็นบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้จากการทำพอดแคสต์มาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อย ตอนนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็สุดท้ายละมองว่า ผมเองมองยังไงในการทำสิ่งนี้ต่อไปนะครับ ผม ผมค่อนข้างพอใจ แล้วผมก็คิดว่ามันเติมเต็มผมมากเลยในเรื่องของการเรียนรู้ในการสื่อสาร ทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะทำต่อไปก็คือเป็นความท้าทายของผมเลยนะ ความท้าทายของผมคือทำยังไงที่จะทำให้ YouTube Channel ของผม หรือว่า Podcast ของผมเนี่ยมันสร้าง Impact ให้กับคนที่มากขึ้น ในวงกว้าง ทำไมเหรอ ทำไมผมถึงอยากให้คนมาดู Podcast ของผมเยอะๆ ดู YouTube ของผมเยอะๆ ฟัง Podcast เยอะๆ เพราะผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันมีคุณค่านะ มันสามารถที่จะช่วยให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะสร้างธุรกิจออนไลน์ได้ดีมากขึ้นได้ ฟรีๆเลย จากการที่มาดูวิดีโอของผมและฟัง Podcast ของผม ผมอยากให้สิ่งนี้มันกระจายออกไปในวงกว้าง ทำให้ประเทศไทยสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้จากสิ่งที่ผมทำ จุดเล็กๆแบบนี้แหละนะครับ ก็เป็นความหวังที่จะทำให้ ประเทศของเราเนี่ยนะครับ ขับดันไปข้างหน้า แม้ แม้แต่ว่าช่วงที่มันเป็นภาวะวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับในพอดแคสต์ตอนนี้ที่ผมมานั่งคิดวิเคราะห์นะครับ ว่าอะไรคือบทเรียนที่ผมได้จากการทำพอดแคสต์มาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อย ตอน ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe Start with Wai Channel ใน YouTube แล้วก็ Start with Wai Podcast ในทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันวันนี้ สวัสดีครับ